เอ้ย
<laughs> อย่า
เอ้ยเอาออกไปสิยังจะมาหย่า
แล้วออกไปกวาดข้างนอกนู่นกวาดออกไปข้างนอกเร็ว
ไปกวาดข้างนอกไป
ไปโกยโกยขยะ นู่นโกยออกไปทิ้งถังขยะเลย ไป bye bye ไปกวาดไปกวาดขยะ เอาหล่นแล้วเก็บดิ เก็บไหนเก็บไหน เอาเก็บไหนเก็บงูนนู่น เก็บตรงนู้น ไปเก็บตรงนู้นตรงนี้เปียกไม่เอาเดี๋ยวลื่น ไปตรงนู้นนะคุณนะคุณครับเอาไปเก็บทางนู้นลูกเอาไปเก็บตรงนู้นเห็นไหม เอาไปเก็บตรงนู้น